สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับฟางอีกแล้วค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะคะ วันนี้ฟางมากับรถอเนกประสงค์นะคะ น่าใช้งานค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็น Honda HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ ค่ะ สีบรอนซ์เงินนะคะ พี่ๆสวยๆเลย เลขไมล์ หนึ่งแสนต้นๆเท่านั้นค่ะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถไว้ใช้งานช่วงต้นปีอยู่นะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก ค่ะ ก่อนที่จะไปชมรายละเอียดตัวรถกันนะคะ ฟังฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฟางด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยค่ะพี่ๆ สำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าจะได้เป็นโครเมียมค่ะ เส้นหนาๆสวยๆเลย ตัดกับสีดำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไฟหน้าได้เป็น Full แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะ กันชนล่าง อ่า ติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ค่ะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ การันตีโครงสร้างสวยเดิมอีกเช่นเคยเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของล้อแม็กนะคะ ได้เป็นแม็กอัลลอยทูโทนขอบ สิบเจ็ด ค่ะ แม็กเดิมแท้โรงงาน กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่เลย เหลี่ยมสันรถนะคะ คมชัดเจนสวยๆเลยค่ะพี่ๆ คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อปลายเดือนที่แล้วเองนะคะ เพิ่งเข้ามาเลย อ่ะ เดี๋ยวลองดูภายในกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในค่ะ นี่เลยสวยๆนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยค่ะ มี cruise control มาให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวหนูลองสตาร์ทเครื่องให้ดูด้วยดีกว่า แล้วก็มี paddle shift นะคะ มี lane watch มาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ นี่เลย เลขไมล์นะคะ คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนกว่าโล หนึ่งแสนสี่พันโลค่ะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เมื่อสักครู่น่าจะแจ้งราคาผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทนะคะ รถปี สองพันยี่สิบ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ พี่ๆ หน้าจอทัชสกรีนนะคะ แอร์ออโต้ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้วเรียบร้อยค่ะ มาพร้อมออโต้เบรกโฮ เบรกมือไฟฟ้านะคะ นี่เลยหน้าจอได้เป็นทัชสกรีนนะคะ ใช้งานได้ปกติ แล้วก็มี lane watch ให้นะคะ ถ้าเปิดไฟเลี้ยว lane watch ก็จะติดแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะกดด้านนี้ก็ได้ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รับสายวางสาย cruise control มีมาให้เรียบร้อยนะคะ กระจกหลังตัดแสงแล้วเรียบร้อยเช่นกันค่ะ ด้านในนะคะ นี่มีกระจกแต่งหน้าให้ นะคะ มีกระจกแต่งหน้าให้ซ้ายขวาเลย นะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเจิมเลย นะคะ สวยมากนะคะ สภาพดีเลย สภาพสวยเลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ คอนโซลหน้านะคะ ก็จะได้เป็นสีเบจ สีเบจหรือสีครีมนะคะ พี่ๆ สลับกับสีดำนะคะ สวยๆ เบาะหนังนะคะ เดิมโรงงานไม่มีฉีกขาดเลยค่ะ เบาะหนังสวยเดิมนะคะ ไม่มีฉีกขาดเลย คันนี้รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่เลย นี่เลย เบาะหนังสวยๆตึงๆนะคะ พี่ๆ ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับค่ะ นะคะ ใครที่หารถอเนกประสงค์ไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเลย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ หนึ่งแสนต้นๆเท่านั้นนะคะ หัวน็อตนะคะ ตามซอกตามมุมค่ะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไข การันตีโครงสร้างสวยเดิมอีกเช่นเคยเลยค่ะ เม็ดอาร์ตกลมๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆเลย ของเรามีบริการตรวจโครงสร้างรถให้อยู่แล้วนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการ อ่า ด้านหลังนะคะ คันนี้สภาพคือไม่ช้ำเลยนะคะ สภาพสวยมากไม่มีช้ำ เบาะหลังสามารถพับราบไปแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่า ถ้าเป็นโตโยต้าของเขาก็จะมีเป็นขั้นบันไดเนาะ จะไม่ได้ลากไปแบบนี้ แต่ข้อดีของ Honda ก็คือพับราบไปแบบนี้ได้เลย หรือลูกค้านะคะจะพับเก็บ ขึ้นมา ด้านบนแบบนี้ก็ได้ อ่า เป็นพับขึ้นแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเป็น Honda นะคะ พี่ๆ ลากไปกับพื้นก็ได้ หรือจะตั้งขึ้นแบบนี้ก็ได้ นี่เลยเป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ที่ น่าใช้งานนะคะ และราคาดีมาก ใช้งานไปยาวๆราคาก็ไม่ตกเช่นกันนะคะ สำหรับ Honda HRV นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ สีบรอนซ์เงินนะคะ สวยๆเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังค่ะ มาพร้อมนี่เลย เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้นะคะ กระจกหลังพาร์ทเดิมโรงงานมาพร้อมที่ปัดน้ำฝนแล้วเรียบร้อยนะคะ กล้องถอยมีมาให้ค่ะ ไฟท้ายได้เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะ แล้วก็ด้านล่างกันชนด้านล่างมาพร้อมไฟทับทิมนะคะ สวยมากพี่ๆ ราคาดีด้วย ถ้าใครหารถอเนกประสงค์ไว้ใช้งานนะคะ หนูแนะนำเลยนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน หัวน็อตนะคะ สวยๆ ไม่มีขยับเลย รอยเชื่อมรอยซีลนะคะ เดิมโรงงานค่ะ หัวน็อตนะคะ ด้านซ้ายด้านขวา สวยๆเลย ไฟท้ายพาร์ทเดิมโรงงานนะคะ ยังไม่เคยมีเปลี่ยนมานะคะ ด้านในมาพร้อมกับ อ่า เครื่องมือแม่แรงนะคะ แล้วก็ยางอะไหล่ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยค่ะ รอยเชื่อมรอยซีลนะคะ รอยเชื่อมรอยซีลเดิมโรงงานเลย สวยๆ ด้านหลังก็จะมีไฟมาให้นะคะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ที่ขายดี อ่า ก่อนหน้านี้หมดสต็อกไปแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราเพิ่งเติมสต็อกมาใหม่ ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นโฉมนี้ปีนี้นะคะ จะมีคันสองคันเอง แต่ตอนนี้มีเยอะมากเลยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนหาใช้งานอยู่มีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงินนะคะ พี่ๆ ราคาอยู่ใกล้ๆเคียงกันเลย ห้าแสนสี่ ห้าแสนห้า นะคะ ประมาณนี้เนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เผื่อพี่ๆท่านไหนมองหาไว้ใช้งานค่ะ มีให้เลือกเยอะนะคะ มีให้เลือกเยอะเลย หัวน็อตสวยๆนะคะ หัวน็อตสวยๆเลย กระจกนะคะ ด้านข้างพาเดิมโรงงานค่ะ คันนี้ได้เป็นกุญแจ keyless นะคะ สองฝั่งแล้วนะ ในส่วนของมือจับประตูนะคะ เป็นระบบ keyless ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำค่ะ หัวน็อตตามซอกตามมุมนะคะ ไม่มีขยับไม่มีถูกไข เพจรถปีรถนะคะ พี่ๆติดจุดชัดเจนค่ะ การันตีโครงสร้างรถสวยเดิมแน่นอนนะคะคันนี้ กระจกมองข้าง ถ้าด้านซ้ายก็จะมาพร้อมกล้องเลนวอชนะคะ มีไฟเลี้ยวแล้วเรียบร้อย ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกหน้าพาเดิมโรงงานเช่นกัน คันนี้บอกเลยสภาพนางฟ้ามากนะคะ กระจกเดิมทั้งคันเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นกระจกเดิมทั้งคันเลย เหลี่ยมสันรถคมชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างสวยๆ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก อ่า จมน้ำกับสีกอไม้เปลี่ยนเครื่องนะคะ พี่ๆ ของเรามีบริการตรวจโครงสร้างรถให้อยู่แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะ เดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวรายละเอียดโครงสร้างด้านหน้าต่อเลยค่ะ ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวโครงสร้างหน้าตัวรถค่ะพี่ๆ คานหน้านะคะ สวยๆ คานหน้าไม่มีคดไม่มีงอนะคะ หัวน็อตไม่มีขยับค่ะ นี่เลย ไฟหน้าพาร์ทเดิมโรงงานนะคะ คัดรถสวยทุกคันนะคะ ของเราคัดรถสวยทุกคันเลย การันตีโครงสร้างทุกคัน เพราะฉะนั้นพี่ๆหารถมือสองไว้ว่าไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะคะ ก็ เลือกดีๆไปเลยนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ของเราไม่มีรถอ่าย้อมแมวนะคะ ตัดต่อขายแน่นอน ของเราเป็นรถคัดเกรดนะคะ มีที่มาที่ไปชัดเจนค่ะ เครื่องยนต์นะคะ แห้งๆเลยพี่ๆไม่มีไหลมีเยิ้มเลยนะคะ นี่เลยสวยๆ นะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะ มีนบุรีก็สามารถเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ ของฟางตั้งอยู่ อ่ากรุงเทพมีนบุรีนะคะ ถนนสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ ก็ใกล้ๆกับฉะเชิงเทรานะคะ ใครอยู่ใกล้ๆก็สามารถโทรสอบถามนะคะ เส้นทางเข้ามาดูรถได้มาทดลองขับได้ค่ะ ของเรามีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยนะคะ เป็นรถคัดสวยเกรด เอ ทุกคันแน่นอนนะคะ การันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก จมน้ำกับสีกอไม้เปลี่ยนเครื่องนะคะ พี่ๆ ท่านไหนสนใจมองหาไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง ห้า สาม เก้า สาม หก หก นะคะสำหรับวันนี้ฟางต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ